คูณครับ
อ๋อโอเคค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับการคูณนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าที่แปดสิบ แปดสิบเอ็ดค่ะ เล่มสีม่วงนะ ทุกคนเปิดหรือยังเอ่ย อ่ะ ทุกคนเปิดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อ อ่ะ เดี๋ยวคุณครู share screen ให้แป๊บหนึ่งนะคะ อุ๊ย โอเค นักเรียนเห็นหน้าจอไหมคะ
เห็นค่ะ
เห็นครับ
โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาดูทบทวนกลยุทธ์การหาผลคูณนะคะ อุ่นเครื่อง นักเรียนจะใช้กลยุทธ์ใดในการหาจำนวนสติกเกอร์ทั้งหมด นักเรียนเห็นแผ่นสติกเกอร์ที่อยู่ด้านข้างขวาไหมคะ
เห็นค่ะ
อ่า
ครับ
สติกเกอร์ที่อยู่ด้านขวามือตรงนี้นะคะ เขายังไม่บอกว่าเขามีสติกเกอร์ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ แต่ทีนี้มาดูพี่เสือ พี่เสือเขาใช้วิธีคิดอย่างไง อ่ะ เสือรู้ว่าห้าคูณสามได้สิบห้าและสองคูณสามได้หกจากนั้นเอาสิบห้าบวกหกได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ แสดงว่าสติกเกอร์แผ่นนี้มีจำนวนสติกเกอร์อยู่ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชิ้น ถูกต้องไหมคะ ลองนับดูซิว่าได้ยี่สิบเอ็ดชิ้นไหมเอ่ย
หนูนับแล้ว
ใช่ครับ ผมนับแล้วครับ
อ่ายี่สิบเอ็ดชิ้น
นับด้วยความรวดเร็ว
แต่ว่าพี่เสือเนี่ยเขาเอาห้าคูณสามได้สิบห้าก่อน แล้วค่อยเอาสองไปคูณสามได้หก เอาคำตอบของทั้งสองอันนี้มาบวกกันก็จะได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วนักเรียน ถ้านักเรียน ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ ถ้านักเรียนไม่อยากนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด นักเรียนจะหาจำนวนสติกเกอร์ทั้งหมดได้ด้วยวิธีใดอีกคะ
ผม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 ใช้วิธีคูณครับ
อ่า ยังไงเอ่ย
คือเราคือมันมีสติกเกอร์แถวนึงมีสามใช่ไหมครับ ผมก็นับไปจนกว่ามันจะครบจากนั้นก็เอามาคูณกัน
ค่ะ อ่า โอเค ประมาณว่าอ่าหนึ่งแถวมีอยู่สามชิ้นนะคะแล้วมีทั้งหมดกี่แถวเอ่ย
แถวครับ
เจ็ดแถวก็คือเอาแถวเอาเจ็ดแถวเนี่ยมาคูณกับสติกเกอร์แต่ละชิ้นอ่าแต่ละแถวถูกไหมคะ
ครับ
แต่ละแถวมีทั้งหมดสามชิ้นแล้วก็เอาเจ็ดมาคูณสามคำตอบจึงมีค่าเท่ากับยี่สิบ
เอ็ด
เอ็ดอ่าทำแบบนี้ก็ได้นะคะต่อมาอ่ะต่อมานะคะมาดูอีกว่าพี่เสือเขาพูดว่ายังไงอีกนะคะอ่ะอ่าพี่เสือเขาบอกว่าอ่าข้างล่างพี่เสือนะคะเขาบอกว่าสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่ามีสติกเกอร์สามสิบชิ้นในแต่ละแถวอ่ะนักเรียนจะคิดคำนวณหาจำนวนสติกเกอร์ทั้งหมดได้อย่างไรนะคะอ่ะสมมุติว่ามีสติกเกอร์ทั้งหมดสามสิบชิ้นนะคะในแต่ละแถวอ่าแสดงว่าแถวหนึ่งเนี่ยจะต้องมีสติกเกอร์สามสิบชิ้นทีนี้เขาบอกว่าสามสิบเป็นสิบเท่าของสามดังนั้นจำนวนสติกเกอร์ทั้งหมดจะเป็นสิบเท่าของจำนวนเดิมนั่นเองนะคะอ่าต่อมาการมีตะกร้าสี่ใบแต่ละใบมีส้มสิบสองผลนักเรียนจะใช้กลยุทธ์สองเท่าในการคิดคำนวณหาจำนวนส้มทั้งหมดได้อย่างไรนะคะมาดูนะคะกรอบสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านล่างของพี่กวางนะคะเขาเอาจำนวนเท่าไหร่มาให้แล้วคะ
สิบสองครับ
สิบสิบสอง
สองสิบสองนี่คือจำนวนส้มที่อยู่ในตะกร้าแต่ละใบถูกไหมคะทีนี้เขาอยากรู้ว่าสองเท่าของสิบสองเป็นเท่าใด
ยี่สิบสี่
อ่ายี่สิบสี่ทำไมนักเรียนถึงรู้ว่าเป็นยี่สิบสี่คะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ต้องมาคูณกันครับ
อ่าเอาสิบสองคูณด้วยสองหรือเอาสิบสองบวกด้วยสองนั่นเองนะคะจะกลายเป็นสองเท่าของสิบสองนั่นเองนะคะเก่งมากต่อมาเขาอยากรู้อีกว่าสองเท่าของยี่สิบสี่คือเท่าใดมีใครตอบได้ไหมเอ่ย
ยี่สิบแปดครับ
เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบแปดครับ
โอเก่งมากค่ะสี่สิบแปดนะคะอ่าสองเท่าของสองเท่าของยี่สิบสี่ก็คือสี่สิบแปดก็คือเอาสี่เอายี่สิบสี่คูณด้วยสองหรือเอายี่สิบสี่บวกด้วยยี่สิบสี่นั่นเองนะคะอ่าโอเคดีมากและทีนี้แสดงว่าสิบสองคูณอะไรจะได้สี่สิบแปดคะ
สิบสองสี่
อ่าสิบสองคูณด้วยสี่เท่ากับสี่สิบแปดหรือสิบสองบวกกันสี่ครั้งเท่ากับสี่สิบแปดนั่นเองนะคะโอเคต่อมา
สี่สิบแปด
มาดูฝึกทักษะข้อที่หนึ่งโอ้วันนี้สามทับหนึ่งไปเร็วมากสิบนาทีแป๊บเดียวจะได้ฝึกทักษะข้อที่หนึ่งแล้ว ฝึกทักษะนะคะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเติมผลคูณลงในช่องว่างโอ้ยง่ายแน่ๆเลยข้อที่หนึ่งสองคูณหก มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบสองค่ะ
อ่าสิบสองก็ใส่สิบสองข้อที่สอง
สองครับ
สี่ค่ะ
จำนวนใดเอ่ยที่อยู่ในช่องว่างจะเท่ากับเจ็ดสอ่งโอ้เก่งมากค่ะแค่นั้นเองง่ายไหมอ่าลงมือทำลงมือทำห้านาที
สิบสี ง่ายครับ
หนูทำเสร็จแล้วค่ะ
ให้เวลาห้านาทีเลย
ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
โอ้เก่งมากใครเอ่ยใครเสร็จแล้วเก่งมากเลย
หนูก็เสร็จแล้วค่ะ
อ๋อมีแต่คนเก่งๆวันนี้เก่งมากเลยค่ะสามทับหนึ่งเรา ทำงานเสร็จอย่างรวดเร็วสิบนาทีทำเสร็จแล้วหนึ่งหน้า โอเควริศราก็เสร็จแล้ว หน้านี้คุณครูเอา share screen ลงได้เลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ่าแล้วคุณครูจะเปลี่ยนเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยนะ
ครูครับพอเสร็จแล้วครับ
โอเคค่ะดีมากค่ะสุพนัท คุณครูขอเปลี่ยนไปเป็นอีกหน้าหนึ่งเลยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
โอเค
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
อ่าอีกหน้าหนึ่งมาแล้วใช่หน้านี้ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคเรามาดูข้อที่สองข้อที่สองใหญ่เขาบอกว่าเติมผลคูณ
ใช่ค่ะ
เติมผลคูณแรกลงในช่องว่างจากนั้นใช้ผลคูณนั้นในการหาคำตอบของประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณด้านล่าง ข้อที่หนึ่งถ้าสี่คูณด้วยหกจะเท่ากับเท่าไหร่คะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
อ่าถ้าสี่คูณด้วยหกจะเท่ากับยี่สิบสี่ แล้วสี่คูณด้วยหกสิบจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สองร้อยสี่สิบครับ
สองร้อยสี่สิบค่ะ
อ่าสองร้อยสี่สิบเห็นไหมคะง่ายนิดเดียวมันเหมือนกับช่องว่างคำตอบแรกที่เราตอบเพียงแค่ช่องที่สองที่เราตอบเติมอะไรลงไปคะ
ศูนย์ ศูนย์ครับ
ศูนย์
อ่าเติมศูนย์ลงท้ายแค่นั้นเองเหมือนกันเลย
หนึ่งศูนย์ คุณครูครับพวกสามทำยังไงครับ
อ่าโอเคคุณครูกำลังอธิบายพอดีข้อที่สามเติมจำนวนนับที่มีสองหลักลงในช่องว่างช่องแรกจากนั้นเติมสองเท่าและสองเท่าของสองเท่าของจำนวนนั้น ใช้จำนวนที่ต่างกันในแต่ละข้อแสดงวิธีคิดในกระดาษทดนะคะก็คือเรานะคะจะใส่จำนวนอะไรก็ได้ในช่องว่างแรกนะคะข้อหนึ่ง อ่ะเขากำหนดให้ก็คือสิบสามเห็นไหมคะรอยสิบสามเราก็ใส่สิบสามลงไป ทีนี้ สิบสาม สองเท่าของสิบสามคือเท่าใดคะ
ยี่สิบหกครับ
อ่ายี่สิบหก
หกค่ะ
ต่อมา สองเท่าของยี่สิบหกเป็นเท่าไหร่คะ
ห้าสิบสองค่ะ
ห้าสิบสองครับ
อ่าห้าสิบสองเนาะแสดงว่าสิบสามคูณอะไรได้ได้ห้าสิบสองคะ
สี่ครับ
ห้าคูณสี่นั่นเองนะคะหรือสิบสามบวกกันสี่ครั้งนั่นเองค่ะต่อมาข้อที่สองข้อที่สองนี้ให้นักเรียนคิดตัวเลขเองคิดจำนวนเองนะคะ
คุณครูครับตั้งแต่ข้อสองถึงข้อสี่ที่คิดตั้งแต่ข้อสองถึงข้อสี่ต้องต้องคิดเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือให้ให้นักเรียนนะคะกำหนดจำนวนลงไปเอง
เอาตัวเลขอะไรเลยก็ได้ใช่ไหมคะ
ห้ามเหมือนกัน ห้ามเหมือนกันใช่ค่ะเอาอะไรก็ได้แต่ แต่นักเรียน อ่า ต้องต้องเป็นสองหลักค่ะสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดยี่สิบยี่สิบเอ็ดได้หมดนะคะขอแค่นักเรียนทำได้นะไม่เอาสองคูณสามอ่าไม่เอาสองคูณสองเท่ากับสี่สี่คูณสองเท่ากับแปดไม่เอาแบบนี้เอาสองหลักขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นสิบก็ได้สิบเอ็ดก็ได้สิบสองก็ได้สิบสามก็ได้นะคะ
ค่ะ
ต่อมาคุณครูขออธิบายรอบเดียวคือประลองปัญญาประลองปัญญาเขาบอกว่านายมีชุดบัตรจำนวนสี่ชุดแต่ละชุดประกอบด้วยบัตรสิบเก้าใบจอยมีชุดบัตรจำนวนแปดชุดแต่ละชุดประกอบด้วยบัตรสิบใบจอยมีบัตรมากกว่านายกี่ใบจงแสดงวิธีคิดอ่า เราคิดมาก่อน เราเอานายก่อน นายเราเขียนนายลงไปก่อน นายนะคะมีชุดบัตรจำนวนสี่ชุดแต่ละชุดประกอบด้วยบัตรสิบเก้าใบ แสดงว่าเราเอาอะไรคูณกันบ้างคะ
สิบคูณสิบเก้าครับ
อ่ะสี่คูณสิบเก้า อ่าสี่คูณด้วยสิบเก้านะคะจะเท่ากับ อ่ะถ้าเราใช้วิธีการหาแบบ สองเท่าเราจะหายังไงคะ ถ้าเราใช้วิธีคิดแบบสองเท่าก็คือเอาสิบเก้าตั้งก่อน อ่ะสองเท่าของสิบเก้าคือเท่าใดคะ ก็คือคูณด้วยสองถูกไหมคะ
ห้าสิบแปดครับ
สองเท่า อะไรนะคะ
สองสองท่อง
อ๋อขอโทษค่ะสองเท่าของสิบเก้า
สอง สามสิบแปดครับ
อ่าเก่งมากค่ะเท่ากับ สามสิบแปดต่อมา ต่อมาค่ะสองเท่าของสามสิบแปด สองเท่าของสามสิบแปดคือเท่าใดคะ อ่าสองเท่าของสามสิบแปดเป็นเท่าใดเอ่ยมีใครตอบได้บ้าง
เจ็ดสิบหกครับ
โอ้เก่งมากค่ะสองเท่าของสามสิบแปดก็คือเจ็ดสิบหกนั่นเองแสดงว่าคำตอบสี่คูณสิบเก้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบหกครับ
หกค่ะ
อ่าเจ็ดสิบหกแค่นั้นเองอ่ะต่อมาของของใครต่อคะของจอยทีนี้จอยอ่าจอยนะคะจอยเอาตัวเลขจำนวนไหนกับจำนวนไหนคูณกันคะจอยเอาตัวเลขอะไรกับอะไรคูณกันคะนักเรียนตอบก่อนเร็วคุณครูเขียนให้ดูอยู่
แปด
แปดกับสิบค่ะ
เอาแปดคูณสิบ
แปดคูณสิบโอเคทีนี้เราจะเริ่มต้นที่อ่าตรงนี้คุณครูไม่ต้องเขียนเนาะคำว่าสองเท่าของอะไรนี่นักเรียนน่าจะรู้แล้วครูจะเขียนเลยเราเอาจำนวนที่มากที่สุดขึ้นก่อนค่ะก็คือสิบสองเท่าของสิบคือเท่าไหร่คะ
คือ
ยี่สิบ
อ่ายี่สิบทีนี้สองเท่าของยี่สิบเป็นเท่าไหร่คะ
สี่สิบ
อ่าสี่สิบทีนี้เราได้สี่แล้วเราก็หาอีกสองเท่าของสี่สิบเป็นเท่าไหร่คะ
แปดสิบครับ
อ่าแปดสิบแสดงว่าแปดคูณสิบมีค่าเท่ากับ
แปดสิบ
อ่าแปดสิบแค่นั้นเองทีนี้เราก็เอามาลบกันทีนี้ของคุณครูมันอาจจะไม่พอเพราะคุณครูใช้อ่าใช้เมาส์นะคะในการทำมันเลยไม่พอของนักเรียนน่าจะพอทีนี้เรามาเอาจำนวนของทั้งสองคนเนี้ยมาลบกันนะคะแปดสิบลบเจ็ดอ่าแปดสิบลบเจ็ดสิบหกเหลือเท่าไหร่คะแปดสิบลบเจ็ดสิบหกเหลือเท่าไหร่คะเท่ากับเท่าไหร่คะ
ครูครับเขียนคำว่าสองเท่าด้วยไหมครับ
คุณครูครับสี่ครับ
ค่ะ อ่าสี่นะคะแสดงว่าจอยมีบัตรมากกว่านายอยู่
สี่
อ่าสี่ใบแค่นั้นเองค่ะเสร็จแล้วให้นักเรียนทำในหนังสือในหน้าที่เท่าไหร่เอ่ยสี่สิบไหมหรือเท่าไหร่คะในหน้าที่สี่สิบใช่ไหมเอ่ยเปิดให้ครูใครใครมีหนังสือแบบฝึกหัดอยู่ข้างๆเปิดให้คุณครูดูหน่อยเร็ว
หน้าที่สี่สิบสี่สิบสองครับ
หน้าที่สี่สิบสองใช่ไหม สี่จุดหนึ่งหน้าที่
หน้าสี่สิบสอง
ไม่ใช่สี่สิบสองสี่สิบหรอ
สี่สิบสองครับ
หรือสี่
สองค่ะ
โอเคหน้าที่สี่สิบนะอ่าหน้าที่สี่สิบสองนะคะนักเรียนนะ
สี่สิบสอง สี่จุดหนึ่งเป็นสี่จุดหนึ่ง
อ่ะตกลงสี่สิบเท่าไหร่ลูก
สี่สิบสอง
คือสองค่ะ
อ่า ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบสองด้วยนะคะทำง่ายๆเลยทำเสร็จแล้วส่งเหลือเวลาอีกเยอะ เดี๋ยวคุณครูนั่งตรวจเองว่าใครผิดใครถูก